สวัสดีครับ อยู่กับเปลวไฟ podcast ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้กันครับ New Balance ห้าสามศูนย์ นะครับ ก่อนจะพูดถึงตัวรองเท้าเนี่ย เราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ New Balance ห้าสามศูนย์ เนี่ยมันเป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่งนะในยุคเก่าเลยคือออกมาประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรต่อเยอะนะครับ เพราะว่า New Balance เนี่ยเขามีการรื้อ line up รองเท้าวิ่งใหม่เนาะแล้วเขาก็เลยเอาตัวนี้กลับมาทำใหม่ครับ แต่ว่ามันกลับมารอบนี้ไม่ใช่รองเท้าวิ่งละมันคือรองเท้าไลฟ์สไตล์ครับถึงแม้ว่าจะมีเขียนว่า running อ่ะอยู่ข้างบนนี้นะแต่ว่าเราแนะนำว่าไม่ควรเอาไปใส่วิ่งดีกว่านะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในนี้มันเก่ามากๆแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ดีต่อเข่าด้วยนะครับ คือ ห้าสามศูนย์ เนี่ยมันเป็นโมเดลที่ต้องบอกว่าเป็น normcore อะ normcore คือมันเป็นรองเท้าที่ เรียกว่ายังไงดีหลายคนใส่ได้ เป็นหน้าตาแบบธรรมดามากแต่คนแบบชอบมากๆเนี่ยมันคือเป็น normcore ของวงการแฟชั่นหรือ sneaker ทุกวันนี้ไปเลยก็ว่าได้นะครับ เราจะเห็นในตัวเนี้ยคนที่ใส่มีทั้งผู้ชายผู้หญิง คือมันเป็นเป็นรองเท้าที่แบบว่า ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยอ่ะมันเข้าไปหมดเลยอ่ะเออแล้วก็เรียกว่าเป็นรองเท้าเป็น normcore แห่งยุคก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่า Nike เนี่ยมี Panda Dunk เราว่า New Balance มี ห้าสามศูนย์ ซึ่งแบบคงกระแสได้นานกว่ามากๆด้วยนะครับ โดยที่ไอ้ ห้าสามศูนย์ เนี่ยมันเป็นรองเท้าวิ่งแล้วเอากลับมาทำใหม่เนาะ หน้าตาก็จะมีความแบบเป็น dad shoe อ่ะ dad shoe มันคือรองเท้าแบบรุ่นเก่าๆหนาๆ มีแบบเป็นผ้า mesh อะไรแบบเนี้ย เออ มันจะมีความแบบหนาเทอะทะหน่อยๆ ประมาณนี้แหละ เออ โดยที่ ห้าสามศูนย์ เนี่ยครับก็ยัง กลับมาในแบบเทคโนโลยีเดิมก็คือ Absorb ครับ Absorb เนี่ยมันคือเทคโนโลยีอ่าบริเวณแบบส้นเท้าอย่างเงี้ยที่ก็คือก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเทคโนโลยีในสมัยก่อนก็คือเป็นโฟมธรรมดานี่แหละ แต่ว่าอาจจะมีชื่อการตลาดที่แยกออกไปนะครับ โดยรองเท้าเนี่ยถ้าถามเราว่ามันใส่สบายไหม คือถ้าเราไม่เคยใส่พวกแบบ สองพันสอง อาร์ มาก่อน ไม่เคยใส่ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ อย่างเงี้ย หรือไม่เคยใส่ แปดหกศูนย์ วี สอง หรือไอ้พวกรองเท้าที่แบบราคามันแพงกว่านี้ของ New Balance อ่ะ เราก็จะรู้สึกว่ามันก็สบายประมาณนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใส่แบบเราอ่ะ เก้าเก้าศูนย์ เคยใส่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้สบายขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเต็ม ห้า ดาวอย่างเงี้ย เราอาจจะให้อยู่ประมาณสัก สอง ดาวถึง สาม ดาวก็คือใส่เดินเยอะได้ครับ แต่สำหรับเราคือใส่เดิน ถ้าใส่เดินเยอะมากๆเงี้ย เราว่ามีตัวที่สบายกว่านี้ ดีกว่านี้เยอะมากๆเลยในในตลาดนะครับ ถามว่าแบบคุ้มค่าที่จะซื้อไหมนะครับ จริงๆแล้วเราต้องบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากๆอ่ะ คืออันเนี้ยสีที่เรามีมันคือสีครีมใช่ปะมันจะมีสีอื่นที่เป็นแบบเป็นสี silver white เป็นสีแบบสีเงินสีขาวเป็นสีเทาเข้มอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในรองเท้าที่หยิบมาใส่ได้ทุกวันอ่ะเป็น everyday shoes เลยก็ว่าได้ครับ มันใส่ง่ายมากจริงๆแล้วมันก็ mix ได้ง่ายมากๆเลย คือเราคงจะไม่ต้อง on feet ให้ดูกันแล้วนะ เพราะมันเป็นหนึ่งในรองเท้าที่เป็น item สามัญประจำบ้านไปแล้วอะถึงมันจะดูโหลคนใส่เยอะแต่ต้องบอกนะครับว่าความสบายของมันเนี่ยที่ให้มากกว่ารองเท้าแบรนด์อื่นในราคาเนี่ยเราว่ามันก็น่าสนใจประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เบื่อเงี้ยเราก็อยากจะลองแนะนำให้ไปดูแบบ Nike วี ทู เค เงี้ยราคาอาจจะแพงกว่านี้หน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแพงจนน่าเกลียดมากเท่าไหร่ครับ ลองไปดู Nike วี ทู เค Run หรือถ้าเกิดไป Adidas อย่างเงี้ยมันจะมี Adidas Response ซี แอล ซึ่งเดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวให้ฟังกันครับว่ามันอาจจะแบบน่าสนใจกว่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ New Balance ห้าสามศูนย์ นะครับ ใครที่ใส่อยู่จะลองให้ความเห็นกันมาก็ได้นะว่าเฮ้ยมันใส่สบายนะ หรือแบบมันอาจจะแบบคิดเหมือนกันว่าเออใส่ไม่ได้สบายขนาดนั้นอย่างเงี้ยก็ ลองดูกันก็ว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าระวังของปลอมนะครับ แนะนำว่าซื้อผ่าน Lazada Mall Shopee Mall หรือไปซื้อหน้าช็อปแล้วว่าน่าจะ work กว่านะครับ เพราะตอนนี้ของปลอมต้องบอกว่าเกลื่อนมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย